สวัสดีครับอาจารย์ครับ วันนี้มากี่คน
ครับผม สามครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะทั้งสามครับ
สามหมดเลยสามวินเลยไม่แบ่งใครเอากลับให้หมด101
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมครับ
คนแรกก็คือเป็กเป็นไงเป็ก
เป็กก็สู้ดีครับสู้ดีครับครับผมครับ
ครับ อาจารย์ดูร่างกายเป็กเป็นไงตอนนี้
ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่
โอ้นี่ขนาดยังไม่เข้าที่นะเนี่ย
ชนะอย่างนี้ยังไม่เข้าที่เหรอไม่เข้าที่อย่างนี้ใครจะสู้ได้เนี่ย
มัน ไม่ค่อยซ้อมเท่าไหร่ครับ
เอาเหรอนี่ขนาดไม่ค่อยซ้อมนะ
ไม่เคยซ้อมนะเนี่ย้
โอ ต้องไปปรับแต่ง
ยอดบัวงามเตะไม่ระคายเลยนะ
ยังไปปรับแต่งยังไงบ้างเรื่องการไปซ้อมเรื่องอะไรบ้างครับ
ให้มันฟิตซ้อมดีๆก็
ใช่ไหมฮะต้องดีกว่านี้อีก
จะดีกว่านี้ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าซ้อมโหดนั้นมีโหดกว่านี้เหรอ
ครับ
เขาบอก แล้วก็ไอกอเตาเป็นไงครับ
ว่าเตาก็ซ้อมดีครับซ้อมดี
แล้วยกห้าไปคุมรับยังไง
ซ้อมดี
บอกให้มันคุมหรือว่ายังไง
กอเต่ามันก็ทรงนี้อยู่แล้ว
มันคุมไม่เป็นอ่ะยกห้า
<laughs> คุมไม่เป็น คุมไม่เป็น
รับอย่างเดียวเลยนะยกห้าน่ะ
เป็นไงฟอร์มกอเต่าวันนี้
ก็สู้ดีครับสู้ดี
สู้ดีนะก็ตามแผนเลยนะ
ครับตามแผนแก
คิด
ต่อยอย่างนี้นะครับ
แต่ยกสี่มันมีท่วมไว้เยอะไง
แล้วก็
ร่างกายแกดี
ร่างกายดีไม่หมดเลย
แข็งแรงด้วยครับแข็งแรงด้วย
ปืนเร่งได้ตลอด
ครับผมครับ
อีกคนนึงใครนะ
เงาอีที
อ๋อเงาอีทีต่อยหลังคู่เอก
ครับผมครับ
ชนะไหม
น็อกยกแรกครับ
โอ้โห ดูมันหายไปนานเหมือนกันนะใช่ไหม
ครับหายไปเป็นปีครับเป็นปี
จากเมืองกรุงนะ หายไปไหนมา
พ่อมันตายครับ
พ่อเสีย
ครับมันก็เลยเลิก
อ๋อกลับมาใหม่ภาคนี้
ครับครับมันจะมาต่อยมวยรอบ
เมื่อกี้เห็นเป็กมันบอกว่ามันขอกลับมาต่อยอาจารย์ใช่ปะตอนแรกไปไหน
มันก็ไปแบบไอ้เงาอีที
เขาเลิกไปพักใหญ่ๆมันบอกว่าขออาจารย์เท่าไหร่อาจารย์ก็ไม่ยอมให้กลับมา
เลิกไป ครับผมครับ
ใช่ไหมแล้วทำไงถึงยอมให้กลับมา
ให้มันทำตัวดีๆ
อ๋อ
ถึงกลับมา
ก็ปรับนิสัยใหม่
ครับผม เดี๋ยวนี้มันกำลังเอาอีกแล้ว
แล้ว
ครับผม
<laughs> อาจารย์ก็ต้องไปปรับอีก
ครับผมครับ
อ๋อเขาบอกว่าค่ายมวยเพชรสมนึกปตท.ทองทวีเนี่ยซ้อมโหดมากอาจารย์ใช่ไหมจริงไหม
ใช่ครับใช่
ซ้อมหนัก
ครับ
อาจารย์เน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษกับค่ายอาจารย์
เข่าครับเข่า
เน้นเข่าเร็วแข็งแรงใช่ไหมฮะ
วิ่งครับวิ่งเท่านั้น
วิ่ง
วิ่ง วันละ
ค่ายครับ
10 กิโลนี่
10 กิโล
ครับผม
ตอนเช้าตอนเย็น
ครับผมครับแล้วก็ดับเครื่องมอเตอร์ไซค์เอารถ
อ๋อ แล้ว
เอาเชือกมัดติดตัวครับผม
โอ้โห ค่ายอาจารย์กี่ปีแล้วครับ
ประมาณ23 20ก็กำไรเพชรก็30
20 กว่า
ปีแล้ว
ประมาณเท่าไหร่20เท่าไหร่
28 29 ครับ
เกือบ 30นะ
ครับผม
โอ้โหเป็นค่ายเก่าแก่ของภาคอีสานเหมือนกันนะ
ครับผมครับ
โอ้ก็มีมวยดังทุกยุคทุกสมัยเหมือนกัน
ครับผม
มีรุ่นใหม่ขึ้นมาไหมอาจารย์
มันก็มีตัวเดียวครับมีปืนทองครับ
อ๋อเหรออ๋อกำลังทำกระดูกภูทรอยู่
ครับผมครับ
อ๋อวันนี้ก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมชนะหมดเลย
ครับผมครับ
ฝากแฟนมวยติดตามหน่อยครับอาจารย์
ฝากแฟนมวยติดตามค่ายมวยเพชรสมนึกและกระเป๋าอินดี้ด้วย
ครับผม
ครับจะทำให้ดีที่สุดครับ
วันนี้เสียโต้อัดฉีดเยอะไหมฮะ
ก็อัดฉีด
มีทุกไฟอะนะ
ครับแล้วก็โจมหาเฮง
อ๋อหลายผู้สนับสนุน
ครับแล้วบัสทุ่งภูหลวงครับ
อ๋อครับผม
เสียไก่ปตท.ทองทวี
ทีมงานเยอะอยู่
ครับผมครับ
ครับผม โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ